จะเจอคำขอร้องในเชิงบังคับแบบเนี้ย
อืม
เสมอนะครับเพราะฉะนั้น การพูดตรงๆอย่างที่น้องแอนบอกเนี่ยคือดีที่สุดนะครับ
อืม
แต่ในช่วงของ แอนหมื่นศรีชี้ดวง
แอนหมื่นสีชี้ดว ง
สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์แอนค่ะ ชี้ดวงราศีกุมภ์ ดาวเสาร์พักร์
มักมีเรื่องปุบปับ
มักมีเรื่องปุบปับ
ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจตรวจดวงชะตากับอาจารย์แอน อาจารย์หมื่น อาจารย์ศรีสามารถทักมาจองคิวได้นะคะ ตาม Line ID ด้านล่างค่ะ
ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวราศีกุมภ์
ค่ะ
และตอนนี้ก็คือมาพักองศาอยู่ใน ราศีกุมภ์นะครับก็คือตัวชาวราศีกุมภ์นะครับมันก็จะมีเรื่องแบบปุบปับฉับพลันนะครับมาให้ต้องคิดต้องตัดสินใจต้องนู่นต้องนี่อย่างเงี้ยมันทำให้ชาวราศีกุมภ์เนี่ยเกิดความไม่แน่นอน
อืม อืม
กับการใช้ชีวิตกับการตัดสินใจกับการทำงานหรือแม้กระทั่งในครอบครัวนะครับ
อืม อืม อืม
ทุกอย่างเนี่ย คิดว่ามันใช่แล้วมันแน่นอนแล้วมันมีเกณฑ์ที่จะ โอเคสวยใสแล้วมันเฮ้ยมันนิ่งเว้ยเฮ้ยมันยืดซะงั้น มันตัดสินใจแล้วทำไมต้องให้ตีกลับมาตัดสินใจอีก
อืม
มันจะมีปัจจัยมีเหตุมีเรื่องราวอะไรต่างๆทำให้เขว จริงๆคุณก็เป็นคนเป๋คนเขวอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะความเป็นกุมภ์เนี่ยมันก็เป๋มากขึ้นแต่มันไม่ได้เกิดจากตัวเราเอง
อืม อืม
นะฮะปัจจัย จากเบื้องหลังต่างๆหลังบ้านต่างๆโดยเฉพาะชาวราศีกุมภ์ที่ทำงานเบื้องหน้า
อืม
ปัจจัยจากหลังบ้านต่างๆเนี่ยทำให้ชาวราศีกุมภ์เกิดความลังเล
อืม
ชาวราศีกุมภ์ที่ทำงานทำกิจการหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยแล้วมีที่ปรึกษา ที่ปรึกษาจะทำให้คุณน่ะ สะดุดทำให้คุณลังเลโดยปริยาย
อืมอืม
มันกลายเป็นว่า ความคิดหรือการเสนอของเขาในบางอย่างเนี่ย มันเกิดการไม่ทันกัน
อืม
บางที คุณคิด5เขาเสนอ1 2บางทีคุณคิด5เขาเสนอเลยไป10 ถ้าคุณไม่ขาดก็เกิน
ค่ะ
ในทางกลับกันอีกฝ่ายหนึ่งไม่โทษตัวเอง ไม่ได้คิดว่าตัวเองคิดเร็วเกินไปหรือคิดช้าเกินไป
อืม
ในขณะที่ธรรมชาติชาวราศีกุมภ์เนี่ย คือ เวลาช้าก็ช้าแบบมีเหตุผลเวลาเร็วก็เร็วแบบมีเหตุผล แต่ก็ต้องเข้าใจอย่างนั้นนะมันคือเหตุผลของคุณนะบางครั้งการย้อนมองตัวเองก่อนว่าเฮ้ยทำไมเขาเร็วอย่างนั้นวะเอ๊ะหรือเราช้า ทำไมเขาช้าอย่างนั้นหรือเราเร็วเกินไป
อืม
มันจะมีเหตุในการเจรจาการพูดคุยการสื่อสารการต่อรองแล้วมันไปต่อได้
ค่ะ
คำว่าปุบปับมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีนะครับ
อืม
ปุบปับในมุมของเพื่อนร่วมงาน ถ้าเราฟังแล้วคุยแล้วเจรจาแล้วปรับไม่ว่าจะเป็นปรับเราปรับเขาหรือคนละครึ่ง
อืม
ล้วนแต่เป็นเรื่องดีแต่ถ้าเหตุการณ์นั้นปุบปับแล้วมีในเรื่องของผลประโยชน์หรือรายได้เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ชาวราศีกุมภ์มีโอกาสที่จะเสียเปรียบได้มากนะครับ
อืม
แล้วชาวราศีกุมภ์ถ้ามีเหตุปุบปับแล้วเสียหายเสียผลประโยชน์ ไม่ได้มาจาก ตัวราศีกุมภ์เอง แต่มาจากคนใกล้ตัว
อืม
เพื่อนร่วมงานที่ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราพูดไม่ได้เสียก็ต้องยอมเสียนั่นนะทำให้ชาวราศีกุมภ์เนี่ยเสียหายหรือว่าเสียผลประโยชน์ได้การที่ชาวราศีกุมภ์จะเสียหายได้มีอยู่เรื่องเดียว
อืม
คือเกิดการลังเลแล้วปล่อยมือ
ค่ะ
ทำอยู่แล้วรู้สึกว่าไม่แน่ใจไม่มั่นใจวางมันทิ้งไว้ก่อน อันนี้อันตรายนะครับมันจะทำให้ชาวราศีกุมภ์เนี่ย
อืม
ถูกมองข้ามถูกผ่านถูกทำให้รู้สึกว่า คุณ ไม่เจ๋ง คุณไม่เจ๋งคุณไม่ใช่ตัวจริงทั้งที่
อืม
บางอย่างบางเรื่องเนี่ยคุณเนี่ยโคตรถนัดเลยแต่แค่รู้สึกว่าไม่สบายใจนิดเดียวคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ขอดูท่าทีก่อนขอดูอาการก่อนคุณถูกข้ามทันที
อืมอืม
มีปัญหาทันทีนะครับความลังเลตรงนี้จะเป็นเรื่องเดียวที่มันเป็นปัญหาที่มาจากตัวชาวราศีกุมภ์เอง
อืม
นอกนั้นชาวราศีกุมภ์สามารถ จัดการได้เคลียร์ได้แต่มันอยู่บนพื้นฐานของการสื่อสารพูดคุยและการต่อรองเป็นหลัก
อืม
นะครับคราวนี้มาดูว่าไพ่น้องแอนจะแนะนำอะไรกับชาวราศีกุมภ์ในช่วงดาวเสาร์พักองศานี้บ้างครับ
ชาวราศีกุมภ์ในตอนนี้นะคะแอนมองว่าชาวราศีกุมภ์ในตอนนี้ จะอยู่ในโหมดที่การทำงานร่วมกันเป็นทีมการเดินทางก็เดินทางกันเป็นหมู่คณะการทำงานกับครอบครัวก็ได้รับการไว้เนื้อเชื่อใจหรือว่าร่วมด้วยช่วยกันเป็นอย่างดีอันนี้ให้คะแนนกับชาวราศีกุมภ์ที่ไม่ค่อยสนใจกับอะไรมากนะปัจจัยภายนอกใครจะทำอะไรชาวราศีกุมภ์ประคองสติได้ถ้าอยู่ในเคสเนี้ยงานของคุณก็ผ่านพ้นไปได้เรื่องส่วนตัวของคุณกิจการการงานการค้าก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีตอนนี้แอนมองว่าชาวกุมภ์จะอยู่ในโหมดนี้ค่ะอยู่ในโหมดรักษาสภาวะตนเองได้เป็นอย่างดีใครที่
อืม
เป็นคนมีเป้าหมายวางแผนตั้งใจไว้แล้วเนี่ยช่วงนี้จะมีความตั้งใจมากเป็นพิเศษแต่ตั้งใจอยู่บนแบบก็ฉันวางแผนไว้แล้วฉันคิดไว้แล้วว่าเรื่องนี้มันจะเป็นประมาณนี้
อืม
แล้วเรื่องนี้ก็มีคนเกี่ยวข้องหลายทางฉันเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
มันก็ดำเนินไปตามนั้น แต่ว่ามันมีเกณฑ์ที่ชาวราศีกุมในตอนนี้ความรู้สึกคือรู้สึกแบบเฉยๆรู้สึกเหนื่อยๆไม่ได้วู่วามจนเกินไปหรือว่าก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปถ้าเอาตามหน้าไพ่นะจ๊ะส่วนมาดูเรื่องดีของชาวราศีกุมค่ะเรื่องดีของชาวราศีกุมแอนมองว่าอย่างหนึ่งที่ชาวราศีกุมตอนนี้จัดการอะไรได้เพราะว่าอยู่ในจุดที่สามารถพูดอะไรคือพูดได้เลยตรงๆ
อืม อืม
พูดแล้วก่อให้เกิดผลดีพูดแล้วทำให้คนได้เห็นภาพกว้างภาพรวมถ้าเกิดว่าชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่ อยากจะพูดตรงนี้จังเลยแต่ไม่รู้ว่ามันจะโอเคสำหรับคนอื่นไหมแอนก็มองว่ามันโอเคนะโดยเฉพาะถ้าเกิดมันเกี่ยวกับผลประโยชน์รายได้อันนี้ก็พูดไปได้เลยหรือ ไพ่เนี่ยจะเน้นไปทางครอบครัวชาวราศีกุมในตอนนี้ถ้าจะพูดอะไรเกี่ยวกับครอบครัว สื่อสารไปได้เลยโดยเฉพาะถ้าแบบ มันส่งผลต่อการกินการใช้การจ่ายอะไรในครอบครัวเรื่องนี้คุณพูดไปได้เลยจ้า แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้คือมันเป็นเรื่องที่ดีดีคือพูดตรงๆแต่ว่าอย่าตรงจนเกินไปจนไม่รักษาน้ำใจเพราะว่าชาวกุมถ้าแอนดูตามไพ่ตอนนี้บรรยากาศไพ่มันเหมือนกับอยู่ในสังคมที่เป็นครอบครัวหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัวจะพูดอะไรมันเลยต้องมีการรักษาน้ำใจกันนิดหนึ่ง
อืม อืมอืมโดยธรรมชาติเขาก็ตรงๆนะคนกลุ่มเนี่ยจะสื่อสารแบบ ไม่ มะนาวไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ คือคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นคนไกลหรือคนใกล้นะครับบางครั้งการที่ชาวราศีกุมพูดอะไรเนี่ย มันทำลายน้ำใจอีกฝ่ายหนึ่งโดยที่ตัวเองอ่ะไม่ได้รู้ตัว
บางทีการทำงานของคุณหรือว่าในเรื่องที่คุณรับผิดชอบอยู่มันมีความต่างทางวัยด้วย
อืม
ก็ต้องระมัดระวังจ้ะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะเรื่องที่ดี เนาะส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังมาดูกันเลยเรื่องที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีกุมในตอนนี้ระมัดระวังค่ะระมัดระวังเกณฑ์ที่มีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณมีคนมาขอพึ่งพิงพึ่งพามีคนมาขออาศัยขอไหว้วานแต่ในสิ่งที่เขาไหว้วานเนี่ยเหมือนเขาน่ะกำลังมีความสนใจเรื่องนี้อยู่แล้วคุณน่ะเป็นปัจจัยหนึ่งในความสำเร็จนี้พอถึงเวลาที่แบบว่าอ้าวจะสำเร็จเรื่องนี้มันต้องผ่านคุณก่อนหรือจะสำเร็จเรื่องนี้มันต้องมาที่คุณน่ะเอาเป็นว่าคนทำงานก่อนละกันคนทำงานในช่วงนี้เรื่องที่ต้องระมัดระวังคือพอ
อืม อืม
คุณมีคนมาขอความช่วยเหลือทำให้คุณเนี่ยจะต้องอธิบายทำให้คุณจะต้องนำเสนอทำให้การทำงานของคุณมันต้องเป็นแบบแผนมากขึ้นเพราะเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่น
อืม อืม
ส่วนอีกมุมนึงไพ่บอกว่า ในสำหรับบุคคลทั่วไปค่ะบุคคลทั่วไปที่ทำงานฟรีแลนซ์ในตอนนี้การทำงานการได้งานของคุณคือ ไม่ใช่แค่การนำเสนอผลงานอย่างเดียวแต่เป็นการที่คุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตนคุณต้องเข้าหาด้วยเพราะว่าไม่ใช่คุณคนเดียวที่โดดเด่นอาจจะมีคนอื่นที่โดดเด่นด้วยแต่ถามว่าเขาสนใจคุณไหมเขาสนใจใครที่เป็นเซลล์ในตอนนี้คือแบบเอ้ยเขาสนใจคุณนะ
อืม อืม อืม
product ที่คุณมีแต่ว่าไม่ใช่คุณคนเดียวที่โดดเด่นคนอื่นก็โดดเด่นด้วยเหมือนกันจ้ะ
อืม อ่ะ ในมุมที่น้องแอนว่านะครับผมจะแนะนำอยู่อย่างหนึ่งในมุมของโหราศาสตร์ ชาวราศีกุมในช่วงนี้นะครับ การติดต่องานดีลงานหรือว่าร่วมงาน
อืม
ให้ร่วมงานกับคนที่มีสายงานหรือความรับผิดชอบแตกต่างจากเรา เรามีอย่างหนึ่งเขามีอย่างเอามาจอยกัน
อืม
กับสอง ทำงานที่ คนอื่นไม่ทำหรือทำงานที่คนอื่นยังไม่ได้ทำก็โอเคแหละการคิดอะไรใหม่ๆการทำอะไรที่มันแนวใหม่ๆหรือแม้กระทั่งการทำที่มันเหมือนคนอื่นแต่วิธีการแนวทางหรือลูกเล่นต่างๆเนี่ยต้องเสริมเข้าไปให้มันมีความต่างชัดเจน
อืม อืมอืม
อันนั้นที่ควรทำนะครับแล้วก็ในมุมของคนที่เข้าหาชาวราศีกุมในช่วงนี้ไม่ว่าจะเข้ามาในมุมที่ต้องการความช่วยเหลือเข้ามาในมุมที่ต้องการเติมในส่วนที่ขาดหรือเข้ามาในมุมที่ผลประโยชน์จ๋าก็จริง ชาวราศีกุมจะเจอลักษณะการเข้าหาแบบแกมบังคับ
อืม
ขอร้องแต่คุณปฏิเสธไม่ได้เฮ้ยช่วยหน่อยแต่ห้ามเบี้ยวห้ามบิดพลิ้วห้ามปฏิเสธเนี่ยจะเจอคำขอร้องในเชิงบังคับแบบเนี้ยเสมอ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น การพูดตรงๆอย่างที่น้องแอนบอกเนี่ยคือดีที่สุดนะครับ
อืม
แต่ในช่วงของกลางเดือนถึงปลายเดือนตุลาเนี่ยเป็นช่วงที่ ไม่สื่อสารได้ก็ดีหรือเลี่ยงได้ก็ดีหรือว่าสื่อสารให้น้อยที่สุดจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับคราวนี้มาดูการมูบ้างนะครับชาวราศีกุมเนี่ยเหมาะที่จะมูเกี่ยวกับอะไรนะครับชาวราศีกุมเนี่ยเหมาะที่จะมูกับอะไรแปลกใหม่ที่เราไม่เคยมู
อืม ค่ะ
ทำอะไรแปลกใหม่ที่มันอยู่นอกสายกับเราอ่ะ
อืม
สมมุติผมเป็นชาวราศีกุมผมมูสายพุทธมาตลอดเลยลองโดดไปสายพราหมณ์สายฮินดูอะไรเงี้ยดูบ้างนะครับสายคริสต์สายแขกอะไรก็ว่าไปนะครับ
อืมอืมอืม อืม
แปลกแยกสายไปบ้างกับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไปแบบปุบปับแบบไม่มี plan เลยวันนี้คิดพรุ่งนี้ไปไม่ต้องอยากจะไปเดี๋ยวนี้ไปเลยเคลียร์ตัวเองแล้วไปเลยอย่างเงี้ยครับไปมูแบบเนี้ยจะได้ผลได้ค่อนข้างชัดเจน
อืม อืมอืม อืม
ส่วนจะมูเรื่องอะไรบ้างดูจากไพ่น้องแอนได้เลยครับ
ค่ะ แล้วชาวราศีกุมในช่วงดาวเสาร์พักถ้าไปมูขอพรเรื่องอะไรดีอันดับแรกค่ะขอพรให้ถ้าเกิดมีเคราะห์ร้ายภัยเวรอะไรที่จะมากระทบกระเทือนถึงเราให้เรื่องนั้นผ่านไปได้ด้วยดีหรือตอนนี้รู้สึกไม่สบายใจแล้ว
อืม
มีเคราะห์มาถึงตัวแล้วอยากจะไปทำบุญไปขอพรตามที่พี่หมื่นว่าแล้วกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะไปหรือไม่ไปดีไพ่บอกว่า
อืม
เดินทางเลยจ้าการเดินทางก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ไม่ประมาทเนาะแต่ว่าเดินทางไปแล้วอย่าลืมขอพรเรื่องนี้
อืม อืม
หรือว่าทำบุญตามที่พี่หมื่นบอก
เคยสะเดาะเคราะห์กับพระกับวัดก็ไปแบบฆราวาสบ้างเคยสะเดาะแบบพุทธก็ไปแบบแขกแบบฮินดูบ้างอะไรเงี้ยก็ว่าไป
ค่ะ คราวนี้ในเรื่องที่2ค่ะ เรื่องที่2ไพ่บอกว่าตอนนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากปฏิเสธเรื่องนี้แต่คุณแบบหนักใจมากเลยที่อยากที่จะปฏิเสธไม่รู้จะพูดอย่างไรดีขอให้มีทางออกกับเรื่อง
อืม อืม
นี้ไปขอพรได้กับอีกอย่างหนึ่งค่ะ ตอนนี้ชาวราศีกุมภ์ไม่อยากประทะอะไรเลย ไม่อยากประทะเรื่องที่ไม่ดี ก็ขอพรได้ว่า
อืม
ลดแรงประทะหน่อย
อืม
หรืออะไรที่ไม่ดีก็ขอให้แบบโชคชะตาฟ้าลิขิตให้ผ่านไปค่ะ
ครับ
และสุดท้ายค่ะ ชาวราศีกุมภ์ตอนนี้ถ้ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจที่ตนเองปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัว แต่แก้ด้วยตัวเองก็แล้ว อยากไปมูเสริม อยากไปมูให้มัน โล่งโปร่งสบายไปได้จ้า
อืม อืมโอเคขออวยพรนะครับชาวราศีกุมภ์นะครับขอให้มีโชคมีลาภมีความสำเร็จมีความร่ำรวยแบบปุบปับฉับพลันครับ
ขออวยพรให้ชาวราศีกุมภ์นะคะ คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา เรื่องใดที่เป็นเรื่องที่ดีให้คุณสมหวังดังใจค่ะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ